สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนแผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูห้องเรียนทฤษฎีของแผนกเรา พร้อมกับตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าเรียนบัญชีจบมาทำงานอะไรได้บ้าง เรียนบัญชีจบมาสามารถทำงานได้ดังนี้ หนึ่ง นักบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ทางการเงิน สอง ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี สาม ผู้ตรวจสอบบัญชี สี่ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ห้า ที่ปรึกษาทางการเงิน หก ครูอาจารย์หรือติวเตอร์ เจ็ด รับราชการ และ แปด ธุรกิจส่วนตัวค่ะ คำถามยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือ เรียนบัญชียากไหม พวกเราตอบได้เลยค่ะว่า เรียนบัญชีนั้นไม่ยากอย่างที่คิด ลองเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับค่ะ